สวัสดีค่ะทรายค่ะมาพบกันแบบคลิปนะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ให้ชมกันนะคะ ก็คือแบรนด์ PAPULEX เป็นเวชสำอางจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวผิวมันเป็นสิวง่ายนั่นเอง อาจจะดูไกลตัวทรายไปนิดนึงเนาะเพราะว่าทรายผิวแห้งแล้วก็ไม่เป็นสิวนะคะ แต่ไม่เป็นไรไปหาข้อมูลมาเกี่ยวกับเรื่องสิวเราจะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นสำหรับคนเป็นสิวนะคะ ก็ต้องรู้สาเหตุกันก่อนไม่ว่าเราเจอปัญหาอะไรการหาต้นตอของมันได้นั่นแหละคือการจัดการกับปัญหาอย่างถูกต้องที่สุดนะคะ สาเหตุของการเกิดสิวเนี่ยหลักๆเลยอย่างแรกนะคะ ก็คือต่อมไขมันที่ผลิตน้ำมันมากเกินไป บนใบหน้าของเรานะคะ จะมีรูขุมขน จะมีทั้งรูเล็กรูใหญ่ อันนี้แล้วแต่กรรมพันธุ์แม่ให้มานะคะ อย่างใส่ผิวแห้งรูขุมขนใส่ก็จะไม่กว้างมาก แล้วก็ปริมาณการผลิตน้ำมันจะไม่เยอะ มันก็เลยเป็นปัญหาว่าผิวแห้งไง เพราะว่าน้ำมันที่เคลือบบนผิวนะคะ จะช่วยรักษาความชุ่มชื่นเอาไว้ แต่สำหรับคนที่มีผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่ายเนี่ย ก็คือต่อมไขมันขยัน ขยันทำงานผลิตน้ำมันผลิตออกมาเยอะมาก หน้ามันเยิ้ม แล้วพอผลิตมันระบายออกมาได้ไม่หมดเกิดการคั่งค้างข้างใน เมื่อคั่งค้างข้างในต่อมไขมันเกิดการอักเสบมันก็เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดสิวนั่นเอง สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือแบคทีเรียตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Propionibacterium acne ชื่อยาวๆเรียกว่า P. acne ละกันเนาะ เจ้าแบคทีเรียตัวนี้นะคะ จะมีอยู่บนหน้าเราเป็นปกติอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าคนที่เป็นสิวง่ายนะคะ ก็คือมีแบคทีเรียตัวนี้อยู่เยอะ เจ้าแบคทีเรียตัวนี้เขาจะกินไขมันเป็นอาหารนะคะ เมื่อเกิดการคั่งค้างของน้ำมันในรูขุมขน แล้วเจอเจ้าแบคทีเรียตัวนี้เข้าไปอยู่ด้วยกัน มันก็ทำให้เกิดการอักเสบกลายเป็นสิวนั่นเอง ส่วนสาเหตุหลักๆที่สามนะคะ ก็คือความสะอาด เมื่อมันคั่งอยู่ข้างในหมายความว่ามันระบายออกไม่ได้ ก็คือรูขุมขนข้างนอกเราเนี่ยเกิดอะไรเข้าไปอุดตันนั่นเอง ไม่ว่าจะฝุ่นละอองมลภาวะหรือว่าสิ่งที่เราทาลงไปเอง ก็อย่างเช่นเครื่องสำอางครีมกันแดดแล้วเราล้างออกไม่เกลี้ยงนะคะ มันไปปิดรูขุมขนไว้ทำให้น้ำมันระบายออกมาไม่ได้ ก็เลยอุดตันข้างในแล้วก็กลายเป็นสิว เมื่อทราบถึงสามสาเหตุหลักๆแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาจัดการที่ต้นตอกันอย่างแรกเนี่ยการปริมาณการผลิตน้ำมันนะคะ อันนี้มันเป็นที่กรรมพันธุ์นะเนาะ แต่ละคนก็มีการผลิตน้ำมันไม่เท่ากัน นั่นคือสภาพผิวพื้นฐานแต่ละคนที่ได้มาต่างกันนะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เราก็ช่วยได้คือการเลือกใช้สกินแคร์ที่เหมาะกับผิวนะคะ อย่างทรายผิวแห้ง น้ำมันน้อยทรายก็จะเลือกใช้สกินแคร์ที่เน้นหนักเติมความชุ่มชื่นเนื้อเข้มข้น แต่ถ้าคนผิวมันก็ให้เลือกใช้เป็นสกินแคร์ที่ไม่ไปเพิ่มภาระน้ำมันให้ผิวในกลุ่มที่เป็น oil free ก็จะทำให้ลดการเพิ่มน้ำมันผิว การเกิดสิวก็จะดีกว่าแน่นเองค่ะ ต่อมา ในเรื่องของเจ้าแบคทีเรียตัวนี้นะคะ P. acne เดี๋ยวจะโยงเข้าถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ชมกันว่าตัวเนี้ยเขาเด่นยังไงนะคะ เจ้าผลิตภัณฑ์ของ PAPULEX เนี่ยเขาบอกว่าเขามีเทคโนโลยีของเขาสามอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือ U-Patent เอ บี เอ นะคะ ตัวนี้ชื่อยากนิดนึง เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเขาเองนะคะ ที่ทำขึ้นมาเพื่อยับยั้ง P. acne เออ อันนี้เก๋ เพราะปกติเนี่ยในการรักษาสิวนะคะ การทานยาหรือทายามันจะไปลดการอักเสบ หรือไปต้านการอักเสบ แต่ว่าตัวนี้คือไปต้านยับยั้งการเกิด P. acne เลย ก็คือไป ถึงต้นตอมาเลย โอเค P. acne ทำให้เกิดสิวก็ไปยับยั้งไม่ให้การสร้างแบคทีเรียตัวนี้มีมากขึ้น การเกิดสิวจึงลดลงนั่นเอง ต่อมาส่วนผสมที่สองของเขานะคะ ไนโคตินามายหรือว่าไนอาซินามายหรืออีกหนึ่งชื่อที่ทุกคนรู้จักแน่นอนก็คือวิตามิน บี สาม วิตามิน บี สาม นี่เป็นวิตามินสารพัดประโยชน์เลยนะ เจอในสกินแคร์มากมายนะคะ เขาช่วยในหลายเรื่องไม่ว่าจะให้ความชุ่มชื่นช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้น และประเด็นหลักที่ใส่มาใน PAPULEX นะคะ ก็คือเขาช่วยลดการอักเสบลดรอยแดงจากการเกิดสิวได้ด้วย ส่วนตัวสุดท้ายนะคะก็คือ Zinc พี ซี เอ Zinc พี ซี เอ พิง Zinc พี ซี เอ ตัวนี้ค่ะ เขาจะใส่มาเพื่อช่วยลดการเกิดน้ำมันช่วยควบคุมน้ำมันนะคะทำให้น้ำมันบนใบหน้าลดลง มันก็คือโยงไปถึงสาเหตุของการเกิดสิวทั้งหมดเลยเห็นไหมก็คือส่วนผสมที่เขาใส่มานะคะ จะเน้นการรักษาสิวที่ต้นเหตุนั่นเอง ส่วนสาเหตุการเกิดสิวที่สามก็คือการรักษาความสะอาดนะคะ นี่ก็จะมาพูดถึงตัวนี้ให้ชมกัน ตัวนี้ก็คือตัว Soap Free Cleansing Gel นะคะ Soap Free ก็คือไม่มีสารในกลุ่มที่เป็นสบู่ ก็คือสารที่มีฤทธิ์เป็นด่างนั่นเองนะคะ ตัวนี้ใส่รีวิวไว้ให้ชมกันใน Blog แล้วว่าอย่างละเอียดเลยเข้าไปชมกันได้นะคะ แต่ในคลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีการล้างนิดนึง การล้างหน้านะคะ เราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจเนาะก็ถูๆวนๆไปให้มันเกลี้ยงๆแต่จริงๆแล้วอะถ้าเรารู้เทคนิคในการล้างหน้านะคะ จะทำให้การอุดตันลดลงได้จริงๆนะอย่างตัวนี้ก็คือบีบใส่มือออกมาเขาจะเป็นเจลใสๆนะคะ ตีให้เกิดฟองซึ่งฟองไม่เยอะมาก เวลาล้างเทคนิคของสายก็คือการล้างตามแนวโพรงขนนะคะ บนใบหน้าเราเนี่ยจะมีรูขุมขนแล้วก็มีเส้นขนเล็กๆอยู่ใช่ป่ะคะ แต่มันจะดูออกว่าทิศทางอ่ะมันไปทางไหน เวลาล้างหน้าให้ลูบไปตามแนวทิศทางของขนนั้น อย่าไปลูบวนไปวนมาย้อนไปย้อนมานะคะ การวนไปวนมามันเป็นการอัดสิ่งสกปรกกลับเข้าไปในรูขุมขนไง อ่ะมาดูทิศทาง เวลาล้างนะคะ รูขุมขนตรงจมูกมันจะลูบลง ลูบลงอย่างนี้ เวลาล้างให้เราลูบลง อ่า หัวคิ้วเขาจะตั้งขึ้นตามแนวคิ้วเราแล้วก็ลูบขึ้น หน้าผากตรงกลางแหวกออก แก้มตรงนี้เฉียงลงมา คางลงเหนือปากลงนะแค่นี้เองค่ะ ตอนแรกอาจจะแบบหูยอะไรต้องจำทิศทาง แต่พอล้างไปอย่างเงี้ยค่ะ สักอาทิตย์หนึ่งมือเราจะชินค่ะ อย่างสายก็ชินก็จะลูบตามเนี้ยนอกจากการล้างหน้าแล้วนะคะ การทาครีมลงรองพื้นหรืออะไรก็ตาม ทำตามทิศทางเนี้ยไว้ค่ะ ลดการอุดตันได้มากจริงๆ มาถึงตัวนี้ ตัวนี้นะคะ Oil Free Cream ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Oil Free นะคะ ทำมาเพื่อคนผิวมันก็คือไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน ไม่ไปเพิ่มน้ำมันให้ผิวนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าไม่ทำให้ไวแดด ไม่มีส่วนผสมที่ทำให้เกิดการอุดตัน แล้วก็สุดท้ายคือ Fragrance Free ไม่มีน้ำหอมนะคะ แต่ว่าในส่วนผสมได้อ่านดูแล้วก็มีพาราเบนอยู่ ถ้าใครแบบผิว sensitive จริงๆ ไซแนะนำว่าให้ test ก่อนเนาะ ป้ายหลังใบหูหรือว่าตรงข้อพับทิ้งไว้สัก สี่สิบแปด ชั่วโมงดูว่าถ้าเราไม่มีผดไม่มีผื่นอะไรขึ้นก็สามารถใช้ได้ค่ะ มาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กัน ตัวนี้ไซไม่ได้ลองใช้ที่หน้าไซนะ เพราะว่าไซผิวแห้ง เขามี zinc พี ซี เอ แล้วก็มีตัวที่เป็น mattifying agent นะคะ เป็นตัวที่ช่วยควบคุมความมันอะก็เลยใช้ผิวแห้งอะยิ่งใช้ตัวคุมมันมันจะยิ่งทำให้หน้าแห้ง ก็เลยขอ test หลังมือให้ชมกันนะคะ เนื้อครีมเป็นสีขาวเห็นไหมเริ่มไหลลงมาใช่ว่ามันไม่ได้ครีม อย่าเพิ่งตกใจว่ามันเป็นครีม เนื้อมันเหลวแทบจะคล้ายโลชั่นเลยอะค่ะ ลูบแล้วก็ซึมผิวได้เลยเห็นปะ หมดละ เทียบสองมือนะคะ จะเห็นว่าความเงาผิวแทบไม่ต่างจากเดิมเลย เพราะว่าลุคผิวที่ได้จะเป็นลุค matte นะคะ ไม่ได้ไปเพิ่มน้ำมันให้ผิว ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเหมาะสำหรับคนผิวมันก็คือเลือกใช้ให้ตรงสภาพผิว แล้วตัวนี้ที่บอกว่าไม่ได้ทำให้ผิวไวแสงดังนั้นสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ ยาสิวบางประเภทเนี่ยจะทำให้ผิวไวแสงมากขึ้นก็ต้องอ่านวิธีใช้นะ ว่าตัวนี้ทาได้กลางวันหรือกลางคืน แต่ตัวนี้ก็คือใช้ได้ทั้งคู่ค่ะ สำหรับสองตัวนี้นะคะ ราคาเท่ากันแต่ไซส์ต่างกันเนาะ ตัวเจลนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ตัวนี้ สี่สิบมิลลิลิตร ราคาเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เมื่อก่อนเนี่ยแบรนด์เนี้ยเป็นอะไรที่ใช้ดีแต่หาซื้อยากคนก็เลยไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ เพราะเมื่อก่อนเขาขายแค่ตามโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกผิวหนังเท่านั้น แต่ตอนนี้ PAPULEX เขาก็ขยายตลาดให้คนซื้อหาซื้อใช้ได้ง่ายขึ้น ด้วยการวางจำหน่ายที่วัตสัน แล้วก็ร้านยาชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ แค่มีที่วัตสันแล้วก็หาซื้อได้ง่ายแล้วล่ะ ก็ได้มาเล่าเรื่องสิวคร่าวๆ แม้จะไม่ได้เป็นประสบการณ์ตรง แต่ก็เป็นข้อมูลที่ทรายพยายามไปหามาฝากกันนะคะ ก็สำหรับใครที่เป็นสิวเป็นกำลังใจให้สิวก็ดีขึ้นได้ค่ะ แต่มันอาจจะไม่ได้หายไปหมดตราบใดที่ผิวเรายังผลิตน้ำมันได้อยู่ อยากจะบอกว่าใครที่ผิวมันเป็นสิวง่ายอย่าเพิ่งน้อยใจนะ ผิวที่ผลิตน้ำมันได้มากกว่ามันทำให้เกิดริ้วรอยได้ช้ากว่าผิวแห้งแบบทราย ทุกผิวมีข้อดีและข้อเสียค่ะ ดูแลผิวในแบบที่ผิวเราเป็นนะคะ ถ้าเราดูแลได้ถูกจุด เดี๋ยวผิวก็สุขภาพดีขึ้นได้เองค่ะ ก็รักผิวตัวเองให้มากๆนะคะ เรื่องผิวเป็นอะไรที่ต้องดูแลสม่ำเสมอ ไม่มีอะไรยาวิเศษอะไรที่ทาแล้วสวยขึ้นทันที อย่าไปหลงเชื่อครีมที่บอกว่าทำให้ผิวสวยขึ้นทำให้สิวหายขึ้นในชั่วข้ามคืน มันไม่มีทางอะค่ะ ต้องใช้เวลาดูแลตัวเองเยอะๆ แล้วก็รักตัวเองมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ PAPULEX ค่ะที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ใส่ทดลอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย